หืมพี่น้อยจ๋า วันนี้มาเจออีกแล้ว วันนี้ป่าใหม่ ชิมดู หืม ต้นนี้อร่อยพี่น้อง ต้นนี้หวานน่ะ อืม แซ่บแซ่บ ต้นนี้แซ่บ ลูกใหญ่ด้วย เก็บปีที่แล้วบ่ลูกใหญ่ปานนี้เด้อพี่น้องจ้านี่ กำลังฉ่ำๆเลย หวาน ดกมาก อืม เก็บเก็บต้นนี้หวาน หวานหวานเปรี้ยวๆ สงสัยเขาจะสุกเต็มที่แล้วพี่น้อง นี่ นี่คนละต้นเด้อจ้ะ กับมื้อนั้น มื้อนั้นสงสัยเขาเพิ่งสุกใหม่ ลูกใหญ่ด้วย นี่ดูพวงใหญ่ๆเลย ใหญ่กว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็มาเก็บตรงนี้พี่น้อง แต่เขาลูกน้อย นี่ดู ใหญ่มากเลยจ้า แบล็คเบอร์รี่ โอ้ โอ้ยน้ำของ โอ้ย โอ้ย โอเค นี่ ดูดิ ใหญ่มากเลย นี่ ช่ำๆ ป่านี้ไม่รกแล้ว โอ้ย ดูจ้ะ ดู ใหญ่มากเลยอะ ยังไงเลยพี่น้องจ้ะ อืม สวยสวย สวยมาก งามงามมันเนี่ย ดูดิ ลูกของใหญ่เลย แต่โธ่ โชคดีจังเลย หวานด้วย มื้อนี้มา บ่ได้ตั้งใจ มาออกกำลังกายพี่น้อง ย่าง ย่างเร็ว กำลังสิเข้าบ้าน เจอ แบล็คเบอร์รี่ป่า อืม พวงนั่น ลูกใหญ่ๆแต่อยู่สูง ทำยังไงดีเอ่ย อึ๊บ มันอยู่สูงเกาะลงมา โอ๊ย เอาว่ะ ปักมือข่อย อืม สุดยื้อเลยจ้ะ มันลูกใหญ่อยากได้ สุดยื้อเลย อืม สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้พอกันอยู่ สวน ต้นแบล็คเบอร์รี่พี่น้องดูสิ เก็บไป วันนี้มาย่างออกกำลังกาย ก็เลยมาพ้อ โดยบังเอิญพี่น้องอู้ดูดู งามงาม กำคือมึกอยู่จ้ะพี่น้อง น้ำแมวน้ำแมว จ้ะ ถึงดิน อยู่สูงไว้หน่อยแต่ไม่เกินเอื้อม ไปพี่น้องจ้าไปเก็บกันจ้า แบล็คเบอร์รี่ป่า ดกคัก ลูกใหญ่ลูกใหญ่กว่าปีที่แล้วเลยพี่น้องจ้าปีที่แล้วฉันก็มาเก็บมังนี้แหละ แต่บ่ลูกใหญ่ปานนี้จ้ะ แล้วเขากำลังสุกเต็มที่ ฉ่ำ หวาน โอ้ หลุดมือฉันเลย โอ้ย หลบไปก่อนน้ำ น้ำ เนี่ย สูงเนี่ยมันชอบลูกใหญ่นะ เห็ดโอ้ย แดดร้อนมากจ้ะเยอรมัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง เราก็เลยออก เดินขยับเส้นขยับสาย มาเจอ แบล็คเบอร์รี่ ภาษาเยอรมันเขาเอ่ยบลูบูแบ บูแบยังวะพี่น้องออกเสียง โอ้ยอยู่กำเดี๋ยว สูง เก็บไม่ถึงเขาอ่ะ สูงเกิน อึ๊บ เนี่ยอากรอย่างนี้พี่น้อง ตอนนี้ ประเทศเยอรมันอยู่สามสิบองศาพี่น้องจ้า แดดออก ฮ้อนคัก โอ้ยเดี๋ยวสิเก็บถึงนะ ดึงลงมา อ่า ลงมาแล้วลงมา ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงยัง อึ๊บ พูละ ปาด ใหญ่คัก ดูสิ ลูกใหญ่มาก ฉ่ำด้วย จ้ะ ตัวนี้บ่ค่อยมีขนพี่น้อง สงสัยเขาถ้าแก่เต็มที่แล้วเขาสิบ่มีขนเด้อพี่น้องจ้านี่ นี่ บ่ค่อยมีขนปานใด อืมเปรี้ยว อมๆเปรี้ยวๆหวานๆ วันนั้นก็ไปกิน วันนั้นสิออก เปรี้ยวจักหน่อยเพราะสงสัยสงสัยเขาเพิ่งสุกพี่น้องจ้า อืม ดูดิ ดูพวกนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกล่องลงมาหน่อย เอาไว้ อืมเป็นภาพที่สวยมาก นี่จ้า ลูกก็ใหญ่ เธอก็อยู่สูง ช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมประเทศเยอรมันพี่น้องจ้ะ เด็กน้อยปิดเทอม แม่แม่ก็ต้องหยุดงาน ลงประเทศเยอรมัน ถ้าผู้ใดมีลูก ลูกปิดเทอม แม่ก็สิได้พักร้อนตามลูก ฮัลโหล <laughs> คุณครูมา คุณครูมาตรวจโรงเรียน Ja, heu dieses Jahr ein bisschen groß, ne? Letztes Jahr nicht, nicht, nicht so groß.
Das stimmt. Letztes Jahr waren sie so ganz klein, ne?
Ja? Ja.
Und dieses Jahr werden die richtig.
Ja, ist noch groß. Ja, so schön und bisschen süß.
Die sind lecker hier, ja.
Ja, ja.
Also wir schneiden ja manchmal und ich habe aber diesmal gesagt, erst müssen die Brombeeren
Ja, ja, gut,
müssen wachsen.
gut, danke schön.
<laughs>
<laughs> Ja.
Gerne.
Das ist erste Mal für mich in Thailand keiner äh, äh, Bau ist Name Deutsch?
Welche?
Diese ist wie, wie heißt Name?
Die Früchte, das sind äh, Brombeeren.
Bomben.
Brombeeren,
Bomben.
genau.
Oh, danke schön.
Brombeeren, ja. <laughs>
<laughs> Danke schön.
Ja, gerne.
<laughs> คุณครูใจดี Hallo, Mädchen.
Jetzt was los heute Morgen, was?
Wow.
Das ist eine Esskastanie. Ah, ehrlich? Mhm. Aber ähm, die waren die letzten Jahre war der Baum.
อื ม อ่า อืม อืมหวาน อืมหวานหวาน ครูบอกเธอเก็บได้ ขออนุญาตครูครูบอกเธอเก็บได้ ครูบอกเธอเก็บกินได้ ฉันไม่หวงเพราะมันเยอะ ถามคุณครูละ เด็กน้อยคงเก็บไม่ทัน หืม หวาน กลับแล้วจ้ะพอแล้วพี่น้องจ๋า หืม อร่อย